สวัสดีครับเลาะเลยลุยเลยวันนี้เราไปเลาะที่ไหนไปลุยที่ไหนลูก
เอ่อไปลุยที่เพชรบูรณ์ครับผม
ตอนนี้ถึงที่ไหน
ตอนนี้ กำลังถึงเอ่อ
ชุมแพ
ชุมแพครับใช่ใช่ครับ
เออครับชุมแพ ตอนนี้เราถึงชุมแพนะครับนี่ บรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ที่ชุมแพลูก
บรรยากาศตอนนี้ครับรู้สึกว่าเมฆครึ้มเลยครับเนี่ย
เหรอ
เมฆตอนนี้เยอะ
มีฝนตก เห็นไหมป้ายชัยภูมิเพชรบูรณ์เลย
เยอะมาก
อ่าเราตรงไปเพชรบูรณ์ อ่าไฟสีแดง สีเขียว ติดเขียวซะเนอะติดแดงซะเนอะ กำลังแดงอยู่ดีๆ เดี๋ยวเร่งก่อน เขียวนะเขียวนะอย่าเพิ่งแดงนะอย่าเพิ่งแดงนะ อย่าเพิ่งแดงนะ อย่าเพิ่งแดงอย่าเพิ่งโอ้สิบสี่วิได้อยู่ ครับนี่ครับตอนนี้อยู่กลางอำเภอชุมแพใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ตลาดอำเภอชุมแพตอนนี้
ตรงแถวสี่แยก
นะครับ ไฟแดงสี่แยกไฟแดง นี่ เดี๋ยวเราไม่ต่อสิบล้อดีกว่าสิบล้อมันอืดเวลาออกตัวครับเราจะย้ายเลนแล้ว ย้ายไปอยู่ฝั่งนี้ เลาะเลยลุยเลย นี่ วันนี้มาเลาะไกลหน่อยครับ นี่ มาอยู่ชุมแพโอ้ติดยาวเลยคันนี้นะ
เจ็ดสิบแปดวิ
ไฟ เขียวแล้ว สิบล้อแซงสิบล้อก่อน นี่ ชุมแพ ชุมแพนี้ได้มาบ่อยไหมลูกเคาน์เตอร์มาบ่อยไหม
เอ่อตอนนี้เหรอ เหมือนจำไม่ได้นะเหมือนเคยเหมือนเคยมาตอนประมาณ ประมาณหกปีปีกว่าเนี่ยครับ
<laughs> เวลาเรากลับบ้านที่เมืองเลยเนาะเราจะต้องผ่านเส้นนี้ตลอดนี่เลยเพชรบูรณ์ แต่วันนี้จะเข้าทางเพชรบูรณ์นะครับ ติดไฟแดงอีกแล้วกลางตลาด ติดไฟแดงอีกแล้วนะครับ
ไฟแดงสองเลยครับ
นี่เรา เจอแต่สิบล้อ สิบล้อเยอะ เขียวแล้ว ข้างหน้าไม่เคลื่อนเลย สถานีตำรวจภูธร ชุมแพ ติดไฟแดงบ่อยมากครับ ที่ชุมแพ ตอนนี้ฝนก็ตกปล่อยๆครับ ฝนตกปล่อยๆเลย นี่ ชุมแพ ทางลาดดีมากเลย ถนนลาด ดีมากๆ สิบล้อมาอย่างเร็วเลยด้านหลัง ครับ ตอนนี้กำลังจะออกจากอำเภอชุมแพแล้ว เลาะเลยลุยเลย เดี๋ยวจะพาไปเลาะเมืองเลยลุยจังหวัดเลยด้วย ชุมแพ มืดฝนเลยด้านหน้า สิบล้อ สิบล้อเยอะนะครับ ถนนเส้นนี้ เพราะว่าเป็นถนนเศรษฐกิจ ทั้งรถขนปูนโม่ปูนรถอ้อย สารพัด ครับ เมืองแห่งเศรษฐกิจ เดี๋ยวเราเข้าเลนนู้นดีกว่า เลนซ้าย เลนขวาให้รถเร็วเขาวิ่ง อืม ใครโทรเข้ามา สายของใคร
อ๋อใส่ใส่ของผมครับ
<laughs> เดี๋ยวสาวโทรมาแน่เลย
ครับ
โกบอน โกบอน ยังไม่มีน้ำท่วมชุมแพไม่มีน้ำท่วมนะครับ ชุมแพไม่มีน้ำท่วม จริงๆแล้วถ้า ถ้าโดยปกติแล้วถ้าฝนไม่ตก รถจะเยอะกว่านี้ ทางเส้นนี้ รถจะวิ่งเยอะมาก ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วนะครับเนี่ย เพิ่งออกจากชุมแพ บ่ายโมงเพิ่งออกจากชุมแพ โอ้ พิกัดความเร็ว กลัวถนนลื่นขับเร็วก็ไม่ได้
นะครับ
ขับเร็วก็ไม่ได
อ๋อตอนนี้ตอนนี้ถึงถึงกี่ถึง
้
ถึงไหนแล้วครับเนี่ย
เลยชุมแพมาแล้วลูก เลยชุมแพใกล้จะทางแยก ระหว่างลมสักกับ ทางไปเลยครับ ทางไป นั่นน่ะ ทางไปเมืองเลยกับทางไป โอ้เนี่ยปตทเราเข้าปั๊มก่อนดีกว่า
ครับ
อ่า จอดปั๊มปตทก่อนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวขึ้นเขาแล้วไม่มีที่แวะ เพราะเราจะขึ้นน้ำหนาวนะครับ ถ้าขึ้นน้ำหนาว เดี๋ยวจะหาปั๊มยาก
น่าจะน่าจะมีเมฆบังด้วย
ครับ
อ่าเป็นสภาพอากาศ